นี้ดิวจะมาจับคู่นะครับ ทานครัวซองกับอาหารประหลาดประหลาด เฮ้ยได้ว่ะส้มตำปูปลาร้านะครับ เราจิ้มกันให้ชุ่มๆเลยนะจิ้มกันให้ชุ่มๆเลยเห็นไหมนี่อย่าหาทำเลยนะทุกคน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DewChatchai Channel อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเรียกว่าเป็นคอนเทนต์สิ้นคิดก็ได้นะเพราะวันนี้ดิวจะมาจับคู่นะครับทานครัวซองกับอาหารประหลาดประหลาดนะอาหารคาวที่มันไม่น่าจะเข้ากันได้ จะมาลองดูนะครับว่าอะไรที่กินได้แล้วอะไรที่กินไม่ได้ ถ้าใครมีความรู้สึกว่าคลิปนี้มันไร้สาระก็ขอโทษด้วยนะครับยังไงก็อย่าหาทำกันละกันเพราะดิวลองให้แล้วนะครับว่าอะไรกินได้กินไม่ได้ จุดเริ่มต้นเลยนะคลิปนี้ดิวได้ inspiration มาจากมาม่าที่เขาเอาไปผสมกันนะครับจะมีแบบยูทูบเบอร์หลายช่องเลยที่เอามาม่าหลายๆรสมาผสมกัน แล้วก็ได้เป็นรสใหม่ออกมาอย่างเงี้ยเอาพะโล้ไปผสมกับหมูสับอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้แบบว่าครัวซองกำลังมา ถ้าเกิดเอาครัวซองมากินกับอะไรแปลกๆมันจะออกมาเป็นยังไงเนาะก็เลยลองมาเป็นคลิปนี้ดูนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับดิวจับคู่ครัวซองไปทานกับอาหารประหลาดประหลาดนะครับมันจะมีอะไรบ้างนะครับอาหารประหลาดประหลาดเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับซึ่งดิวเตรียมมาเรียบร้อยแล้วเป็นอาหารคาวทั้งหมดเลยนะยังไงก่อนอื่นเลยนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ฝาก subscribe ฝากแชร์กดกระดิ่งปิ๊งปองให้ดิวด้วยนะครับไปดูกันเลยครับ โอเคครับถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะครับเรามาเริ่มอย่างแรกกันก่อนเลยนะดิวเอาอะไรก่อนดีอะ เอาเป็น มาม่าต้มยำกุ้งก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวดิวจะชิมครัวซองนะครับกับมาม่าต้มยำกุ้งนี่เห็นไหมเอ่ยนี่นะครับมาม่าต้มยำกุ้ง ดูซิว่ามันจะไปด้วยกันได้ไหม มันจะเป็นไงวะ ลองไหม อาจิ้มน้ำก่อนนะครับ เฮ้ยได้ว่ะ ไม่เร็วนะ ได้เลยอ่ะ โอเคนะ คือตัวครัวซองอ่ะมันเป็นแป้งอยู่แล้วใช่ป่ะแล้วเส้นมาม่ามันก็เป็นแป้งเลยมีความรู้สึกว่าพอเอาครัวซองไปกินกับมาม่าต้มยำกุ้งอ่ะความรู้สึกแรกรู้สึกว่ามันน่าจะไม่เข้ากันแต่มันเข้ากันนะทุกคนมันกินได้อะครับขออีกรอบ ไม่ถึงกับอร่อยแต่คือแบบไม่ได้เละอ่ะมันไปด้วยกันได้เธอ อือหือ ไม่เลวเลย ครัวซองกับมาม่านะครับสำหรับดิวก็ ให้ผ่านนะครับ เฮ้ยแต่เธอผ่านไม่ได้แปลว่าจะเอาไปกินนะอย่าหาทำมันไม่ได้แบบ เป็นอะไรที่ต้องมากินด้วยกันต่อไปนะครับ มาต่อไปดีกว่า นี่เลย ส้มตำปูปลาร้านะครับตำปูปลาร้าจะลองเอาเจ้าน้องครัวซองมากินกับส้มตำปูปลาร้าดูซิว่ารสชาติมันจะไปด้วยกันได้ไหม อันนี้ดิวคิดว่าไม่น่ารอดนะ <laughs> ใครอยู่ที่บ้านจะลองทำก็ไม่เป็นไรนะครับถ้ากินปลาร้าเอ้ยกินส้มตำกันอยู่แล้วแบบมีครัวซองอยู่แล้วเงี้ยนี่นะ จุ่มกันชุ่มๆอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชม ผ่านว่ะ เธอมันไปได้อ่ะครัวซองกับปลาร้าก็ไปได้ครัวซองกับส้มตำปลาร้าคือก็ได้นะเธอไม่ได้เลวร้าย เฮ้ยเอาจริงถามจริงอ่ะมันจะกินได้กันทุกอย่างจริงเหรอ มันเข้ากันนะเธอไม่รู้สึกติดขัดอะไรกินได้ ก็เป็นอันสรุปว่าครัวซองกับส้มตำปลาร้านะครับ ผ่านครับดูให้ผ่าน ต่อไปเป็นแกงเขียวหวานไก่เพื่อนๆเห็นกันไหมเนี่ย อันนี้เป็นแกงเขียวหวานไก่นะครับเดี๋ยวดิวจะลองชิมครัวซองกับแกงเขียวหวานไก่ ดิวมีความรู้สึกว่าตัวเนี้ยไม่ต้องชิมก็รู้มันน่าจะเข้ากันได้เพราะดิวรู้สึกแล้วว่าครัวซองอ่ะมันเหมือนขนมปังมันเหมือนแป้งโรตีอ่ะคือโรตีแกงเขียวหวานไก่มันเข้ากันได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นครัวซองกับแกงเขียวหวานไก่ดิวว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าขนาดส้มตำปูปลาร้ามันยังไปรอดเลยเพราะฉะนั้น ถ้ากินกับแกงเขียวหวานไก่ดิวว่าน่าจะได้อยู่เหมือนกันนะครับ นึกว่าเป็นโรตีแล้วกันนะ <laughs> โอเคลองดู จิ้มจุ่มๆให้ชุ่มๆเลยนะครับคุณผู้ชม เราจิ้มกันให้ชุ่มๆเลยนะจิ้มกันให้ชุ่มๆเลยเห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ ชุ่มแล้วนะครับชุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะชิมกันเลยว่ามันจะรอดไหมดิวว่ารอดรอดแน่ๆ รอดฟีลลิ่งคล้ายๆกับโรตีแกงเขียวหวานไก่เลยเหมือนที่บอกไป อร่อยเอาจริงๆนะถ้าใครไม่มีข้าวสวยนะอยู่บ้านน่ะสั่งอาหารมาหรือมีกับข้าวเหลือแล้วไม่มีข้าวสวยอย่างเงี้ยเอาขนมปังครัวซองมากินด้วยได้นะจริงๆมันพูดจริง มันได้เลยอ่ะอร่อย ผ่านไปละ3นะครับเหลืออีก3นะครับวันนี้จะชิมทั้งหมด6อย่างด้วยกันต่อไปเป็นกะเพราหมู ผัดกะเพราหมูนะครับเผ็ดๆแซ่บๆเลย ทำเองเมื่อกี้นี้เลย เดี๋ยวเรามาลองดูนะว่าถ้าเรา ไม่มีข้าวสวยเราจะสามารถกินครัวซองกับกะเพราหมูเรารอดไหม สรุปเมื่อกี้นี้อะไรนะเมื่อกี้นี้แกงเขียวหวานก็ผ่านครับ ส่วนตัวนี้เป็นกะเพราหมูนะครับผัดกะเพราหมูให้ดูผัดกะเพราหมูนะครับครัวซองดิวจะทานพร้อมๆกันเลย จะบอกว่าดิวเริ่มไม่ค่อยเซอร์ไพรส์แล้วนะมันไปได้กับทุกอย่างได้หมดเลยมันรอดหมดเลยเธอเอาลองดู ดี ครัวซองกับกะเพราหมูนะใส่ช้อนเดียวกันแล้วกินเข้าปากพร้อมๆกันนะคือดีเลย ดีมาก อร่อยอ่ะ อันนี้พูดจริงไม่ได้โกหกนะ คือได้ อันนี้ก็ผ่านต่อไปนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปกินครัวซองกับไข่เจียวดีกว่าหักครัวซองออกมา1ชิ้นนะครับ1ชิ้นพอดีพอดี เราก็หั่นไข่เจียวสัก1คำเราจะเอาเข้าปากพร้อมๆกัน อ่ะเอาแล้วนะทุกคนครัวซองกับไข่เจียวหมูสับนะครับ มาดูซิว่ามันจะรอดไม่รอดดิวจะบอกว่ามันน่าจะรอดแน่เลยอะเพราะว่าที่ผ่านมามันแปลกกว่านี้เยอะเลยมันรอดหมดเลยอะดิวว่าเนี่ยรอดอ่ะลองดู แก มันรอดอยู่แล้วอะสรุปครัวซองแทนข้าวแทนขนมปังได้เลย จริงๆรอดครับสำหรับไข่เจียวหมูสับกับครัวซองดิวให้ผ่านนะครับ ต่อมาเป็น แกงพะแนงหมูนะ อันนี้ให้แม่ครัวทำให้ทำเองไม่เป็น แกงพะแนงหมูนะครับ นี่คือเครื่องแกงแบบแน่นๆจุกๆเลยแกงพะแนงหมูนะ จุกๆแน่นๆเลย อ่ะ เหมือนเดิม จิ้มให้ชุ่มฉ่ำ จิ้มนะครับ จิ้มให้ดูเลยเนี่ย จิ้มให้ชุ่มฉ่ำเลย เหมือนเอาโรตีไปจิ้มแกงยังไงอย่างนั้นเลย นี่นะครับฉ่ำๆเลย พะแนงหมู ก็รอดเหรอเธอ สรุปดิวให้ผ่านอีกแล้ว ผ่านหมดเลยครับวันนี้นะครับที่เรากินครัวซองกับมาม่าต้มยำกุ้ง ส้มตำปูปลาร้า แกงเขียวหวานไก่ กะเพราหมู ไข่เจียวพะแนงหมู ทุกอย่างผ่านหมดเลย สามารถกินได้หมดเลยอ่ะเธอ เซอร์ไพรส์ไหม ตอนแรกคิดว่ามันจะต้องมีบางอย่างที่แบบไม่เข้ากัน สรุปมันเข้ากันหมดเลย เหมือนเดิมครับ ขอแนะนำว่าถ้าใครอยู่บ้าน ไม่มีข้าวไม่อยากหุงข้าว ไปหยิบขนมปังไปหยิบครัวซองมากินคู่กับอาหารคาวได้หมดเลย อันนี้พูดจริงไม่ได้พูดเล่น ถ้าอย่างนั้นครับทุกคน วันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วรู้สึกคลิปนี้ไม่ค่อยมีสาระเลยอะ ยังไงต้องขอโทษทุกคนนะครับ ถือว่าดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันเนาะ ถ้าอย่างนั้นดิวขอไปกินอาหารที่เหลือให้หมดก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็ยังไงก็ตามฝากไลค์ฝาก subscribe ฝากกดกระดิ่งนะครับฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ดิวขอลาไปก่อนแล้วนะ ขอไปกินให้หมดก่อนแอบเสียดายอาหารนะครับ อุ๊ย อย่าหาทำนะทุกคน มันมาลำบากตอนเก็บกินของเหลือเนี่ยแหละ แต่เพื่อคอนเทนต์นะเราทำได้ ยังไงอย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย